คุณผู้ชมไปร่วมยินดีกับคุณหลวงเป๊กผลิตโชติกันค่ะ
수많은 히트곡을 보유한 태 국 아티스트 팬 타 루 추초코님 은
ซึ่งเขาคว้ารางวัลนะคะ Asia Best Musician ค่ะจากเวทีสองพันยี่สิบสอง
가수뿐만 아 니라 모델, 성우, 엠씨 등
Asia Artist Awards นะคะ
안 능 엔터테이너로서의 다양한 활 동을 통해
คืองานประกาศรางวัลระดับเอเชียค่ะ จัดขึ้นที่เมืองนาโกย่าประเทศญี่ปุ่น เพื่อเป็นเกียรติให้กับบุคคลที่อยู่ในวงการโทรทัศน์ภาพยนตร์และผลงานเพลงต่างๆ ของศิลปินและนักแสดงที่มีชื่อเสียงมากมายทั่วทวีปเอเชียเลยค่ะ ซึ่งปีนี้มีศิลปินไทยคว้ารางวัลในงานนี้ สาม คนนะคะ หนึ่งในนั้นก็คือคุณหลวงเป๊กผลิตโชคค่ะ ที่ได้คว้ารางวัล Asia Best Musician ไปครอบครองนะคะ ซึ่งถือว่ารางวัลนี้เนี่ยมอบให้แก่ศิลปินสายดนตรีที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นในวงการเพลงระดับเอเชียค่ะ และถือว่าหนุ่มเป๊กเนี่ยเป็นศิลปินต่างชาติคนแรกที่ได้รับรางวัลนี้ด้วย ซึ่งภายในงานเขายังได้ขึ้นโชว์เพลง Nobody Like You นะคะ ที่เรียบเรียงใหม่มาให้แฟนๆชาวญี่ปุ่นได้ชมกันด้วยค่ะ นอกจากนี้คุณหลวงเป๊กก็ทำเซอร์ไพรส์นะคะ ให้การต้อนรับอย่างยิ่งใหญ่ค่ะ เพราะว่าเหล่านุชที่นั่นนะคะทำโปรเจกต์บนจอ แอล อี ดี รวมถึงโปรเจกต์ภายในสถานีนาโกย่า โดยจะมียาวไปจนถึงวันที่ สิบแปด ธันวาคมนี้เลยนะคะ เรียกว่านุชเนี่ยเขาเป็นสาย support ที่น่ารัก แล้วก็เหนียวแน่นมาก ๆ จริง ๆ เลยค่ะ ส่วนอีก สอง คนที่ได้รับรางวัลในเวทีนี้เหมือนกันก็คือน้องพีพีและน้องบิลกินนะคะ ที่ได้คว้ารางวัล Asia Celebrity สาขานักแสดงมาครอบครองในปีนี้ ยินดีด้วยกับทั้ง สาม ท่านเลยค่ะ